คุณคิดว่า ภาพวาดหนึ่งภาพ จะทำลายชีวิตซีอีโอระดับประเทศได้หรือไม่ คืนหนึ่งในคฤหาสน์หรู ความเงียบกลับน่ากลัวกว่าคำโกหก ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์กับภาพผู้หญิงปริศนาบนผนัง ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีพยานในสายตา แต่มีบางสิ่ง ที่กำลังบันทึกทุกวินาที เมื่อความลับถูกเปิดเผยผ่านกล้องวงจรปิด อำนาจเงินและชื่อเสียง ไม่อาจปกป้องใครได้ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่มีใครคาดคิด และจุดจบของเรื่องนี้ อาจทำให้คุณมอง ความจริงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงไฟสีขาวในคฤหาสน์ส่องสะท้อนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ กลิ่นสีจากภาพวาดใหม่ลอยคละคลุ้งในอากาศ ภาพผู้หญิงในกรอบทองยืนเด่นบนผนัง รอยยิ้มในภาพดูเหมือนกำลังมองกลับมา หัวใจของเธอเต้นแรง มือหนึ่งประคองท้องที่กำลังขยับเบา เสียงประตูเปิดดังขึ้น รองเท้าหนังเหยียบพื้นอย่างหนัก สายตาของเขาหยุดที่ภาพวาด อุณหภูมิในห้องลดลงทันที ลมหายใจของเธอสั่น แสงจากโคมไฟสั่นไหวราวกับรู้ลางร้าย เสียงถามต่ำและแข็ง ความเงียบตอบกลับด้วยแรงกดดัน มือเขาชี้ไปที่ภาพ กลิ่นเหงื่อและความโกรธผสมกันจนแสบจมูก เธอพยายามอธิบาย เสียงสั่นและแผ่ว ผนังเย็นเฉียบแนบหลัง หัวใจเต้นดังในหู แรงบีบที่แขนทำให้โลกหมุน เสียงในห้องถูกกลืนด้วยความหวาดกลัว เขาคิดว่ามุมนี้มืดพอ คิดว่าไม่มีใครมองเห็น แต่เลนส์เล็กเหนือเพดานกระพริบแสง เสียงพัดลมกลบการสั่นของมือ ทุกการเคลื่อนไหวถูกบันทึก ทุกลมหายใจถูกจับไว้ พื้นเย็นสัมผัสเข่า ภาพในกรอบเอียงเล็กน้อย แสงไฟฉุกเฉินจากทางเดินส่องเข้ามา เสียงไซเรนไกลออกไปเริ่มใกล้ ประตูห้องควบคุมเปิด หน้าจอหลายจอสะท้อนภาพเดียวกัน สีหน้าเขาเปลี่ยน เหงื่อไหลผ่านขมับ มือที่เคยแข็งแรงเริ่มสั่น เสียงก้าวเท้าดังขึ้นด้านหลัง กุญแจมือเย็นแตะผิว กล้องยังคงบันทึกต่อไป ในขณะที่เธอพยายามลุกขึ้น เสียงคำสั่งดังชัดเจนในห้อง และภาพวาดบนผนังยังคงมองดูทุกอย่างเกิดขึ้นสายตาในภาพวาดเหมือนหนักขึ้น รอยยิ้มในกรอบทองดูเยาะเย้ย เสียงเครื่องปรับอากาศดังสม่ำเสมอ แต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความเย็น เจ้าหน้าที่เดินผ่านภาพวาด เงาสะท้อนบนกระจกสั่นไหว กลิ่นโลหะจากกุญแจมือปะปนกับกลิ่นสี อากาศอึดอัดจนหายใจลำบาก เธอพยายามยืน ฝ่าเท้าเย็นเฉียบแตะพื้นหิน มือหนึ่งยังปกป้องท้อง อีกมือสั่นไม่หยุด เสียงรองเท้าบูทเคลื่อนไหวรอบห้อง สายตาหลายคู่จับจ้อง เขาถูกพาไปใกล้ประตู แต่สายตายังไม่ละจากภาพวาด แสงแฟลชจากกล้องส่องหน้า เหงื่อสะท้อนเป็นเงา ในห้องควบคุม จอภาพย้อนฉากเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงหายใจของเธอดังผ่านไมโครโฟน แรงสั่นของพื้นถูกบันทึก มือเจ้าหน้าที่หยุดที่ปุ่มบันทึก ไฟสีแดงยังคงติด เสียงคนเริ่มดังขึ้นจากทางเดิน ชื่อของเขาถูกเรียกซ้ำ บันไดหินอ่อนสะท้อนเสียงฝีเท้า ทุกก้าวหนักและชัด แสงจากภายนอกส่องเข้ามา ตัดกับความมืดในห้อง เธอหันกลับไปมองภาพวาดอีกครั้ง รอยยิ้มในนั้นไม่เปลี่ยน อากาศภายในเหมือนหยุดนิ่ง เสียงหัวใจเต้นดังในอก กล้องทุกตัวหันไปทางเดียวกัน จับภาพช่วงเวลาที่ไม่มีใครลืม เงาของเขาค่อยๆหายไปหลังประตู แต่ความรู้สึกยังคงอยู่ พื้นห้องเย็นเหมือนเดิม ภาพวาดยังแขวนอยู่ที่เดิม และเลนส์เล็กเหนือเพดานยังคงเปิดอยู่ ไฟสีแดงบนกล้องยังไม่ดับ เสียงบันทึกทำงานเงียบงัน เจ้าหน้าที่แพทย์คุกเข่าข้างเธอ กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยขึ้นจมูก แสงไฟฉายส่องผ่านเปลือกตา ภาพขาวสว่างวาบในสายตา เสียงหัวใจถูกฟังอย่างตั้งใจ จังหวะเต้นไม่สม่ำเสมอ มือของเธอกำเสื้อแน่น ผ้าบางชื้นด้วยเหงื่อ ทารกขยับเบา ความเจ็บแล่นผ่านท้อง พื้นหินอ่อนแข็งและเย็น ความรู้สึกไหลขึ้นมาถึงสันหลัง เสียงวิทยุสื่อสารดังถี่ รหัสถูกเอ่ยสั้นและเร็ว ภาพจากกล้องอีกมุมปรากฏบนจอ มุมที่เขาคิดว่าไม่มีใครเห็น เงาของเขาในภาพสั่น ท่าทางที่ไม่มีคำอธิบาย เจ้าหน้าที่อีกคนหยุดภาพ กรอบเวลาถูกขยาย นิ้วชี้ไปที่จอ สายตาทุกคู่จับจ้อง ลมหายใจของทุกคนหนักขึ้น ห้องควบคุมเงียบลง เสียงประตูเหล็กปิดดังจากด้านนอก แรงสั่นสะเทือนผ่านผนัง เขานั่งลงบนเก้าอี้แข็ง แสงไฟขาวส่องตรงหน้า กลิ่นห้องสอบสวนคละคลุ้ง อากาศอับและแห้ง มือยังถูกล็อก โลหะกดผิวจนชา คำถามแรกดังขึ้น น้ำเสียงเรียบและชัด ภาพวาดถูกนำออกจากผนัง ฝุ่นลอยในอากาศ กรอบทองสะท้อนแสง รอยยิ้มในภาพยังเหมือนเดิม มันถูกวางบนโต๊ะ ตรงกลางห้อง สายตาหลายคู่มองภาพนั้น ความหมายเปลี่ยนไป ในรถพยาบาล เสียงเครื่องมือดังเป็นจังหวะ แสงไฟวิ่งผ่านกระจก ถนนสั่นใต้ล้อ มือของเธอถูกจับไว้ ความอบอุ่นส่งผ่าน เสียงปลอบดังใกล้ แต่ความกลัวยังไม่หาย ภาพจากกล้องถูกส่งต่อ ฝ่ายเพิ่มจำนวน หน้าจอหลายจอในอาคารเดียวกัน แสดงเหตุการณ์เดียวกัน รายละเอียดเล็กน้อยถูกขยาย หยดเหงื่อการเคลื่อนไหวการหายใจ ความเงียบในบางห้อง หนักกว่าคำพูด ชื่อของเขาปรากฏบนเอกสาร ตัวอักษรดำชัด ลายเซ็นถูกขอ ปากกาหนักในมือ ภาพวาดถูกห่อด้วยผ้า แต่สายตาในนั้นยังชัดในความคิด กล้องทุกตัวยังคงทำงาน ไม่ละสายตาจากความจริง คืนยังไม่จบ และไฟบันทึกยังคงสว่างแสงเช้าค่อยๆแทรกผ่านกระจก สีฟ้าจางตัดกับไฟสีขาวในอาคาร เจ้าหน้าที่เปลี่ยนกะ เสียงรองเท้าใหม่สะท้อนพื้น ไฟบันทึกยังคงติด เสียงพัดลมหมุนไม่หยุด แฟ้มเอกสารถูกวางซ้อน กระดาษส่งกลิ่นหมึกสด ภาพจากกล้องถูกเปิดอีกครั้ง มุมเดิมเวลาเดิม การเคลื่อนไหวช้าลง รายละเอียดชัดขึ้น สีหน้าที่หลบเลี่ยง มือที่เกร็งแน่น เจ้าหน้าที่จดบันทึก ปลายปากกาขีดหนัก ในห้องพักฟื้น เสียงเครื่องวัดดังเป็นจังหวะ ม่านสีอ่อนพลิ้วเบา กลิ่นยาฆ่าเชื้ออ่อนๆ ดวงตาของเธอลืมขึ้น แสงเพดานสะท้อนเข้ามา ลมหายใจลึกและช้า มือยังแตะที่ท้อง การขยับตอบกลับ ความรู้สึกยังอยู่ แพทย์พูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง คำสั้นและชัด เธอฟัง แม้หัวใจยังสั่น ในอีกอาคารหนึ่ง ห้องสอบสวนยังสว่าง เขานั่งหลังตรง สายตาจ้องโต๊ะ ภาพวาดถูกตั้งไว้ตรงหน้า กรอบทองสะท้อนแสง รอยยิ้มในภาพนิ่ง แต่กดดัน คำถามตามมาอีก น้ำเสียงไม่เปลี่ยน อากาศในห้องหนัก เหมือนกดทับไหล่ เหงื่อซึมอีกครั้ง ไหลช้า กล้องมุมบนยังจับภาพ ทุกการขยับเล็กน้อย ไฟสีแดงไม่กระพริบ ยังคงสว่าง เอกสารถูกเปิดหน้าใหม่ วันที่และเวลาเด่นชัด เสียงพลิกกระดาษดัง ตัดกับความเงียบ ในโถงทางเดิน แสงแดดเริ่มแรงขึ้น เงาคนเดินผ่านกระจก ยาวและชัด โลกภายนอกดำเนินต่อ แต่ภายในยังหยุดอยู่ ภาพจากกล้องยังถูกเปิดซ้ำ ความจริงยังคงฉาย และไฟบันทึกยังไม่ดับเสียงเครื่องบันทึกยังเดินต่อ จังหวะสม่ำเสมอเหมือนหัวใจ ในห้องเงียบ แสงไฟขาวกดทับสีหน้า เขาขยับตัวเล็กน้อย เก้าอี้ส่งเสียงเสียดเบา กลิ่นอากาศเก่าผสมเหงื่อ หายใจติดขัด ภาพวาดยังตั้งอยู่ กรอบทองเย็นและแข็ง รอยยิ้มในภาพนิ่ง แต่สายตาดูคมขึ้น เจ้าหน้าที่มองสลับจอ ภาพเดิมปรากฏซ้ำ มุมกล้องอีกตัวเผยรายละเอียด เงามือการเอียงศีรษะ ปลายนิ้วของเขาเกร็ง ข้อขาวซีด เสียงถามดังขึ้นอีก ชัดและช้า เขากลืนน้ำลาย ลูกกระเดือกขยับ แสงจากโคมสะท้อนเหงื่อ หยดลงบนโต๊ะ ในโรงพยาบาล ม่านถูกเลื่อนเปิด แสงแดดเช้าส่องเข้ามา ฝุ่นลอยเป็นเส้น เสียงเครื่องวัดยังคงดัง จังหวะมั่นคง เธอขยับมือ สัมผัสผ้าห่มอุ่น ความเจ็บแผ่วลง แต่ความกลัวยังแน่น เสียงรองเท้าแพทย์ใกล้เข้ามา คำสั่งสั้นและนิ่ง นอกหน้าต่าง เมืองเริ่มตื่น รถเคลื่อนผ่าน เสียงไกลและต่อเนื่อง ในห้องควบคุม ไฟสถานะยังเขียว ฮาร์ดดิสก์หมุน ข้อมูลถูกเก็บ เวลาเพิ่มอีกหนึ่งนาที ตัวเลขเปลี่ยน เอกสารถูกประทับตรา หมึกซึมเข้ากระดาษ เขามองตรานั้น สายตาว่างเปล่า ภาพวาดถูกขยับเล็กน้อย เงาทาบบนผนัง กล้องเหนือเพดานยังคงจับภาพ ไม่มีการหลบเลี่ยง อากาศยังหนัก ความเงียบยังแน่น และการบันทึกยังดำเนินต่อไป เวลาเคลื่อนช้า นาฬิกาบนผนังเดินต่อ เสียงติ๊กเบา แต่ดังในความคิด เขาขยับมืออีกครั้ง โลหะยังรัดแน่น ผิวหนังเริ่มชา ความรู้สึกด้านในปั่นป่วน ภาพจากกล้องถูกซูมเข้า สีหน้าเปลี่ยนชัด ดวงตาที่เคยมั่นใจ เริ่มหลบเลี่ยง เจ้าหน้าที่หยุดภาพ นิ้วชี้ตำแหน่งหนึ่ง จุดที่ทุกอย่างเริ่ม จุดที่ไม่มีคำอธิบาย อากาศในห้องกดทับ ลมหายใจสั้น เสียงกระดาษถูกพลิก หน้าใหม่เปิดออก ชื่อเดิม เวลาเดิม ในโรงพยาบาล แสงแดดสูงขึ้น เงาบนพื้นขยับ ตามการเคลื่อนของวัน เธอลืมตากว้างขึ้น ภาพชัดกว่าเดิม เสียงเครื่องวัดยังมั่นคง จังหวะไม่เร่ง มือของเธอขยับ สัมผัสการเคลื่อนไหวเล็กๆ ความรู้สึกอุ่นตอบกลับ น้ำตาซึมเงียบ ในห้องควบคุม ไฟสถานะยังไม่เปลี่ยน สายเคเบิลวางนิ่ง แต่ข้อมูลไหล จอหนึ่งแสดงภาพสด อีกจอแสดงภาพย้อนหลัง เหตุการณ์เดียวกัน จากหลายมุม รายละเอียดที่ไม่เคยสังเกต เริ่มชัดเจน เงาบนผนัง การยืนผิดจังหวะ เสียงในห้องสอบสวนต่ำ แต่กดดัน คำถามตามมาอีก จังหวะคงที่ เขานิ่ง ไหล่ตึง เหงื่อไหลช้า ตามแนวกราม ภาพวาดยังอยู่ตรงหน้า ไม่มีการปิดบัง กรอบทองสะท้อนแสง เหมือนกรอบความจริง กล้องเหนือเพดานไม่ขยับ มุมเดิมเสมอ ทุกวินาทีถูกเก็บ ไม่มีการลบ อากาศยังหนัก ความเงียบยังคงอยู่ และเวลาเดินต่อไปเสียงนาฬิกายังคงเดิน เข็มยาวขยับช้า แสงไฟในห้องไม่เปลี่ยน แต่ความรู้สึกหนักขึ้น เขายกสายตาเล็กน้อย พบภาพวาดตรงหน้าอีกครั้ง สีบนผืนผ้าใบดูเข้ม เหมือนดูดแสงรอบตัว เจ้าหน้าที่เอนตัวไปข้างหน้า น้ำเสียงยังเรียบ คำถามใหม่ดังขึ้น สั้นและตรง เขานั่งนิ่ง ปลายนิ้วสั่น กล้องจับทุกการเคลื่อนไหว แม้การกลืนน้ำลาย ในอีกฝั่งของเมือง เสียงเครื่องมือแพทย์ยังทำงาน ม่านไหวตามลมจากช่องแอร์ กลิ่นยาสะอาดและเย็น เธอหลับตาลงชั่วครู่ ลมหายใจลึกขึ้น มือยังวางบนท้อง รับรู้การขยับเบา ความเงียบในห้องพักฟื้น ต่างจากความเงียบในห้องสอบสวน ที่นั่น ทุกความเงียบคือแรงกดดัน เอกสารถูกเลื่อนเข้ามาใกล้ แสงสะท้อนบนพลาสติกใส ชื่อเขาเด่นชัด ตัวอักษรหนัก ปลายปากกาถูกวางลง รอการขยับ เขามองปากกา เหมือนมองทางออกที่แคบลง ภาพวาดถูกขยับอีกเล็กน้อย เงาบนโต๊ะเปลี่ยนรูป เล่นเหนือศีรษะยังนิ่ง ไม่เคยหลับตา ไฟสีแดงยังสว่าง จังหวะสม่ำเสมอ ในห้องควบคุม จอภาพยังเปิดค้าง ภาพเดิม วินาทีเดิม เสียงหายใจถูกขยายผ่านลำโพง ดังชัดกว่าปกติ อากาศยังอึดอัด เวลาเหมือนหยุด และทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ความจริงตรงหน้าแสงไฟยังคงส่องตรง ไม่เปิดโอกาสให้หลบสายตา เขาขยับหลังเล็กน้อย เก้าอี้ขูดพื้นดังเบา เจ้าหน้าที่ไม่เร่ง แต่ไม่ถอย คำถามยังคงมา น้ำเสียงเดิม ภาพจากกล้องถูกดึงขึ้นจอใหญ่ รายละเอียดขยายเต็มผนัง เงามือในภาพชัด แรงที่ส่งผ่านเห็นได้ บรรยากาศในห้องแน่น เหมือนอากาศลดลง เขาหลับตาชั่วครู่ แล้วลืมขึ้นช้า เหงื่อไหลเข้าตา แสบและคัน ในห้องพักฟื้น แสงอ่อนลง ผ้าม่านกรองแดด เสียงภายนอกเบาบาง เธอขยับศีรษะ หมอนรองคออุ่น เสียงชีพจรยังคงสม่ำเสมอ จังหวะที่ทำให้ใจไม่วูบ มือของเธอกำผ้าห่ม แรงยังเหลือ ในห้องควบคุม เจ้าหน้าที่อีกคนเข้ามา เปลี่ยนตำแหน่งยืน แต่สายตายังที่จอ ไฟสถานะยังไม่เปลี่ยน ระบบยังทำงาน เวลาเพิ่มขึ้นอีก ตัวเลขบนหน้าจอเลื่อน ในห้องสอบสวน แฟ้มถูกเปิดอีกเล่ม ภาพนิ่งถูกวางต่อหน้า ภาพเดียวกับบนผนัง เขามองภาพนั้น นานกว่าครั้งก่อน รอยยิ้มในภาพไม่เปลี่ยน แต่ความหมายเปลี่ยนไป อากาศเงียบ ไม่มีเสียงแทรก คำถามหยุดชั่วคราว แต่แรงกดดันไม่หยุด กล้องเหนือเพดานยังนิ่ง บันทึกทุกวินาที ไฟสีแดงยังสว่าง เหมือนตาอีกคู่หนึ่ง ในโรงพยาบาล แพทย์ตรวจซ้ำ คำพูดสั้น ชัด เธอฟัง พยักหน้าเบา มือยังอยู่ที่เดิม รับรู้การเคลื่อนไหวเล็กน้อย ความรู้สึกยังอุ่น ยังมีอยู่ กลับมาที่ห้องสอบสวน เขานั่งตรง ไหล่ยังตึง ลมหายใจสั้น ปากกายังวางอยู่ ไม่ถูกหยิบ เอกสารยังเปิดค้าง หน้ากระดาษขาว ภาพวาดยังอยู่ตรงหน้า ไม่หายไป กล้องยังจับภาพ ความจริงยังอยู่ในกรอบ เวลาเดินต่อ และแรงกดดันยังคงเพิ่มขึ้น เสียงลมหายใจในห้องสอบสวนช้าลง ความเงียบเปลี่ยนรูป เขาเอื้อมมือไปหาปากกา การเคลื่อนไหวหนักและชัด ปลายปากกาสัมผัสกระดาษ หมึกดำไหลเป็นเส้น ชื่อถูกเขียนลงไป ตัวอักษรไม่สั่น ภาพวาดถูกยกออกจากโต๊ะ กรอบทองสะท้อนแสงครั้งสุดท้าย เจ้าหน้าที่ปิดแฟ้ม เสียงดังชัด ไฟสีแดงบนกล้องดับลง การบันทึกสิ้นสุด ในโรงพยาบาล แสงเย็นของยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่าง เธอหายใจลึก มือวางบนท้องอย่างมั่นคง การขยับตอบกลับเบา แต่ชัดเจน เสียงเมืองภายนอกดำเนินต่อ ชีวิตยังเดินไป ภาพวาดถูกเก็บในห้องหลักฐาน ไม่มีใครมองมันอีก กล้องทุกตัวยังคงอยู่ แต่ความจริงไม่ต้องซ่อนแล้ว บางความลับจบลงด้วยความเงียบ บางการกระทำจบลงด้วยความรับผิด และในวันที่ทุกอย่างถูกเปิดเผย ความจริงเป็นสิ่งเดียวที่ยังคงอยู่